เหมือนว่าผมจะเจอเหล็กอยู่ข้างล่างนะ มาเราจะดำน้ำไปขุดกันอีก เฮ้ย โอ้โห ไวกว่า เร็วกว่า ฟินกว่า <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft ไม่ใช่ฮะ เกม Minecraft Minecraft ครับผม ตอนนี้ก็ จาก part ที่แล้วนะ ก็ผมได้สร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็ได้ มีเจอถ่านอะไรไปเรียบร้อยนะ part นี้ผมก็กะว่าจะไป หาถ่านมาเพิ่ม แล้วก็ จะไปลงขุดแร่ใต้ดินนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากได้แร่พวกถ่านแล้วก็พวกเหล็กดีๆไว้ทำพวกขวานทำจอบทำที่ขุดอะไรประมาณนี้เนาะ คือว่ามันยังไม่มีเลยอะครับตอนนี้ระหว่างนี้ก็ รู้สึกว่าตัวละครเราหิวนะขอกิน เนื้อแกะย่างสักแป๊บหนึ่ง อันนี้เรือจริงนะ <laughs> โอเคมา ก็ตรงนี้มีหลุมเว้ย ผมว่าผมลงไปตรงนี้เลยละกัน เหมือนมี ใครทำบันไดอะไรไว้เนี่ย เฮ้ยมีน้ำด้วยแฮะ เอ้ยไม่ไหวไม่เอาดีกว่า เอ๊ะผมขุดไว้นี่หว่า เออใช่ผมขุดไว้เอง อ่ะ ทีนี้ผมก็ว่าจะมา หาแร่กันแถวๆนี้แล้วกัน ประเด็นก็คือถ้าอยากจะปลอดภัยผมว่าผมขุดจากในบ้านลงไปเลยดีกว่า อ่ะก็ออกมาดูข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะว่า ขุดไปทางไหนถึงมีโอกาสจะเจอแร่ ดูไปดูมาแล้วเราขุดไปทางด้าน หลังแล้วกันตรงนี้ เราเจาะรูเราตรงนี้นะฮะ รออะไรฮะ ขุดเลยอุ้ยต้องใช้ขวานนี่มันไม้นี่ ใช้เครื่องมือผิดประเภท ก็อย่างนี้เลยฮะ โอเคเนี่ยลงมาได้แล้ว แต่ว่าลืมไปเรา มีถ่านกี่ก้อนเนี่ย เอ๊ะเราต้องมีถ่านอีกหน่อยนะไว้ทำ เราต้องทำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิดคือเราต้องทำครบนี่แสงสว่างอีกสักนิดนึง ลงไปเนี่ยมันมืดแน่นอนอ่ะเรามีสัก10แล้วตอนนี้ ขุดลงไปเลยดีกว่า โอเคเราขุดลงมาเจอโอ้โหนี่ไงเจอ copper แล้วฮะเยี่ยมเลยเอาละขุดละ copper ก็เอาหมดตอนนี้เราเพิ่งเล่นไง โอ้โหนี่มันโชคดีอะไรอย่างนี้เนี่ย ขุดมาปุ๊บเจอ copper แป๊บ ชุรับปั๊บเรียบร้อย copper โอ้โห มาเราขุดลงเรื่อยๆแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นทางไหนแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเรามีวิธี ขึ้นของเรา <laughs> อ่ะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วล่ะครับ เอ๊ จะเจออะไรไหมเนี่ยอึบ อึบเอาพังแล้วว่ะ เอา พังโคตรไว เฮ้ยเรามีอีกอันหนึ่งนี่ว่ามา เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วฮะ เราต้องขุดลงไปเรื่อยๆฮะให้ลึกลงลึกลงเพื่อที่จะมีโอกาสได้เจอแร่ดีๆกับเขาตอนนี้มันมืดแล้วขอปักนี่ ไม่มีแสงสว่างก็อยู่ในความมืดไป เมื่อมืดเราก็กลัวท่านผู้ชมก็กลัว <laughs> มันมืดไง เราขุดลงไปเรื่อยๆเอาเฮ้ยทำไมเจอดินวะ เอ๊ะไม่มีฐานเลยเหรอแถวนี้ ลงมาถึงจุดนี้ก็เริ่มมืดอีกแล้วเราก็ต้องปักนี่ ปักคบเพลิงไว้ เพิ่มแสงสว่างนะ จะเจอไหมเนี่ย ทำไมมันเจอยากจังแฮะ เฮ้ยเจอดินเนี่ยโอกาสเหมือนไม่ค่อยจะมีมั้งเนี่ย งั้นเราขุดไปทางโน้นเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาดีกว่าอ่ะ เลี้ยวละ ไม่น่าจะเจออย่างเงี้ย มาสักสองช่องแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอดินว่ะ หรือว่าเราเลือกทำเลในการขุดไม่ค่อยดีแฮะ มันเจอดินอย่างนี้ ยากนะจะเจอถ่าน ถ่านยังไม่เจอแล้วจะหวังอะไรกับแร่เหล็กโอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มลึกเข้าไปลึกเข้าไปแล้วฮะ แบบนี้ ยิ่งน่ากลัวแล้วครับผม อู้ เราเหลือแสงสว่างก็เพลิงอยู่อีก8ก็น่าจะขุดได้ลึกอีกนะ หวังว่า เอ้ยจะเจออะไรไหมเนี่ยทำไมมันมืดแล้วไม่มีอะไรเลย โอเคแป๊กนี่ จะพังแล้ว pickaxe เราจะพังแล้วต้องขึ้นไป craft ใหม่กับโต๊ะ craft ของเรานะครับ โอ้โหไม่เจออะไรเลยแฮะ มาเกาะขุดไปทางโน้น นี่กลายเป็นห้องใต้ดินแล้วเนี่ยโอ้โหพังแล้ว เรียบร้อย ต้องวิ่งขึ้นไป ทำข้างบนน่ะ ชึบชึบฟุบฟุบฟุบ แล้วตรงนี้ผมจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย มันมีวิธีอยู่นี่ไง แบบแยบเพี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 ยบมาขึ้นได้แล้ว อุ้ยลืมปิดประตูชิบหาย ดีนะที่ขึ้นมาดูไม่งั้น ซอมบี้มาแน่นอน มีไม้มันแล้วเราจะทำไหนโต๊ะครับเรานี่ pickaxe นะทำไว้เยอะๆเลยอ่ะเน้นขุดเหมืองครับรอบนี้ part นี้จะขุดหาแร่เหล็กกันนะครับ โอ้ก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมาย จอบมีกี่อันมีอยู่2จอบไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ใช้ไอ้นี่มากกว่า โอเค ทีนี้เราเอาหินมาเก็บก่อน หินเนี่ยเราบอกแล้วว่าเราจะเก็บไว้สร้างบ้านเก็บไว้นะ เผื่อช่องไว้เยอะๆเลย นี่ตาแมงมุม string ender pearl เนื้อไก่ เนื้อปลา โอเคไม่มีแล้ว rotten flesh อันนี้เป็นต้นโอ๊กนะ เก็บไว้ มาเราลงไปใหม่ โอเค ชึบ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  ชึบ ชึบปึ๊บไป ดึกดึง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  เจอไหมเนี่ย มาลุยกันต่อ pickaxe หินน่ะ อ่ะ มันต้องมีดิ ลงทุนขุดลึกสักขนาดนี้ถ้าไม่มีนี่ก็มันกระไรอยู่นะ มาอยากได้เหล็กอยากได้เหล็กอ่ะอยู่ไหน โอ้โหถ่านก็ไม่มีอย่าหวังเหล็ก <laughs> ว้าไม่เจอเลยฮะ โอ้โหเจอแต่ก้อนหินก้อนหินทั้งนั้นเลย ใครพอจะรู้บ้างว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างบอกว่าข้างล่างมีแร่เหล็กมีถ่านอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ผมก็ลืมจริงนะ เราอาจจะขุดลึกลงไปอีกหน่อยเผื่อว่าจะเจอ ไม่เจออย่างนี้ สงสัย คลิปนี้จะว่าวซะแล้ว ไม่มีอะไรเลยแฮะ ยิ่งลึกยิ่งมืด คบเพลิงเราเหลือน้อยต้องใช้ถ่านในการทำนะครับ เอ้ยไม่รอด <laughs> เฮ้ยลึกมาหน่อยเริ่มเจอแต่มันไม่ใช่เหล็กมันคือ copper ทองแดงป่ะเออใช่ เจอแต่ทองแดงอ่ะ หุยมืดแล้วปุ๊บ ความมืด เรามีคบเพลิงอยู่ เหลืออีก6อัน น่าจะได้อ่ะ เจอ copper อยู่ เจอกี่บล็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ โหไม่มีถ่านเลยเหรอ เย่จังแฮะ โอ้ยขุดจนเมื่อยแล้ว ไม่มีอะไรเลย จะมืดแล้วเนี่ยลึกสักขนาดนี้อุ้ยพังไปอีกแล้วตกใจ มีอีกแล้วมีอีกเยอะ คราฟมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> <laughs> เฮ้ย มืดว่ะ โอ้โห มันยากสักขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเกม Minecraft เนี่ย Mine ก็คือขุดเหมืองไง <laughs> เอ้ย ไม่เจออีก โอ้โห เมื่อยแล้วอ่ะ ไม่เจอเลย เหล็ก ถ่านก็ไม่เจอ จะขึ้นข้างบนก็เหมือนว่ามันจะมืดแล้วนะ ไม่เอา มันมืดแล้ว ไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย วางไปอีกสักอันหนึ่งดิ ปึ๊บ โอ้ เจอแต่ทองแดง โอ้ โอ้ยเยอะอยู่ เยอะอยู่ เฮ้ย ถ้าเราขุดลึกลงไปอีก บางทีอาจจะเจอก็ได้ จริงไหมครับท่านผู้ชม อุ๊ย นี่มีแต่ทองแดง มาเราเริ่มลึกลงไปละ แชบแป๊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 บ โอ้โห ลึกสักขนาดนี้ยังไม่เจอเนี่ยนะ มา ขุดไปอีก ขุดจนใต้ดินเป็นโพรงอ่ะ <laughs> เอ๊ะผมว่าผมไปหามอดพวก shader มาลงดีกว่า ภาพจะได้สวย แต่ว่าคอมผมจะไหวไหมเนี่ย กลัวคอมเล่นไม่ไหวอ่ะ อยากลงนะ shader อ่ะ เห็นเขาลงกันสวยเลย โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่เจออะไรเลย ลองตรงนี้สักหน่อย เจอแต่ทองแดง ขุดหินทั้งวันทั้งคืนน่ะ โอ้ย พังไปอีกแล้ว เหลืออีก3อัน มา ต้องเจอแล้วแหละผมว่า ลึกสักขนาดนี้ ไม่ไหวละ ไม่เจออะไรเลย ขอขึ้นไปดูข้างบนบ้างดีกว่า ห้อย เป็นอุโมงค์เลยเนี่ย เผื่อว่าข้างบนจะสว่างแล้ว โอ้ย ตรงนี้ไม่มีบันไดแฮะ เราทำบันไดด้วยดีกว่าตรงนี้ เราจะได้ไม่ต้องมาถมเจ้าหินบ่อยๆนี่ อุ้ย ตรงนี้มีดินเลยเว้ย ฮึบ ดินก็ต้องใช้จอบไง ชึบ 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 มันเร็วไง นี่ เร็ว อ่ะ ทำบันได บันไดที่แบบต้องกระโดด ที่จริงมันมีบันไดแบบไม่ต้องกระโดดอยู่ ไม่เป็นไร เราใช้บันไดแบบนี้ก็ได้ เฮ้ย ระวังขุดไป ตรงนี้ ตรงนี้ เราวางหินไว้ดีกว่า yes นี่เราวางหินไว้ วางหินไว้ เราโดดมาปุ๊บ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  ถึงตรงนี้เราโดดตรงนี้ปุ๊บ โอ้ยติดหัว เหี้ยติดหัวเว้ย ฮึบ ติดไหม แล้วก็ โดดไปทางไหนต่อวะ อันนี้เป็นกำแพงบ้านแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ โดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้มันไม่ balance เอาออกก่อน แล้วก็มาวางตรงนี้แทน ปึ๊บ โดดปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ วางตรงนี้ แล้วก็ อุ๊ย มันยังโดดไม่ได้ มันติดเวละ <laughs> ติดอะ ทำไงดีวะ เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน เราต้องวางไว้ฝั่งนู้น มันถึงจะกระโดดไปได้ เอ้ย ตรงนี้ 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 ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ โดดเป็นวงรี เอ้ย ไม่ใช่ วงกลม ฮึบ ฮึบ นี่ ฮึบ แล้วก็ ฮึบ นี่ ขึ้นมาได้แล้ว อุโมงค์ลับใต้ดินแด โอเค อ่ะ ไม่มี NPC มาหาด้วยว่ะ ว่าแต่เราไม่มีอะไรจะแลกกับเขาอ่ะ มีหินแลกไหมครับ แลกไหมครับ มีหินนะครับ มาหน่อยฮะ โอ้โห ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรจะแลกฮะ ไปดีกว่า อ่ะ เราไปหาถ่านหินข้างบนก่อน เราจะทำไฟเพราะว่าเราไม่มีพวกถ่านหินเนี่ย เราต้องใช้ ตรงนู้นมีอุโมงค์อยู่ อันตรายไหมวะเนี่ย นั่นไงมีถ่านอยู่เว้ยเฮ้ย หุยลงได้ โอ้โห ชิบตก โอ้โห มีตรงนี้มีถ่านอยู่นิดหน่อยนะ ขอเก็บแล้วกัน โห ไม่มีถ่านมันอยู่ยาก ทำอาหารก็ไม่ค่อยได้ เย้ ได้มาแล้ว โอ๊ย มีอีกเยอะ อ่ะ ขอเก็บถ่านตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปขุดอุโมงค์กันต่อ โอ้โห เยอะมากฮะ ยาวๆ หมดแล้วดิ หมดแล้วเหรอ อุ้ย หมดแล้ว ข้างล่างเป็นถ้ำใต้น้ำเหรอ เฮ้ย ลงไปดีไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าไง ให้ผมลงไหม ลงไหม สักหน่อยแล้วกัน คือผมเหมือนว่าผมจะเจอเหล็กอยู่ข้างล่างนะฮะ มา เราจะดำน้ำไปขุดกันอีก ดูว่าจะขุดทันไหม เฮ้ย อุ๊บ ไม่ไหว ไม่ไหว มันลึกเกิน จะตายแล้ว ได้เหล็กมาไหมโอ้ยไม่ได้ ขอกินไก่กินไก่เลยกินเนื้อแกะก่อน เฮ้ยข้างล่างนี้เหล็กอะท่านผู้ชม แต่ผมลงไปไม่ไหวอะ จะได้มาแล้วนิดนึงเมื่อกี้ขออีกรอบกัน ได้มาหนึ่งก้อน โห ไม่ไหว ขอมาเก็บใหม่กัน เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลย ไป โอ้โห มันอยู่ในน้ำ เจอแล้ว มันอยู่ในน้ำ โอ้ยโคตรเหนื่อย ไป ได้เหล็กมาก้อนหนึ่ง เราทำ pickaxe ทำ <coughs> pickaxe หินไอ pickaxe เหล็กได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอกลับไป ดูหน่อยแล้วกัน ข้างล่างนี่มีถ้ำด้วย โอเค ไป ตรงนี้มีเนื้ออะไรวะเนี่ย เนื้อซอมบี้เหรอ เนื้อซอมบี้กินได้ด้วยเหรอ มา เข้าบ้านก่อนฮะ มีถ่านแล้ว โอเค ก็มีถ่านแล้วก็ขอสร้างไอ้นี้เพิ่มหน่อย นี่มี16อ่ะ เหลือถ่านไว้สักประมาณ3ไว้ย่างเนื้อนะ โห ไม่งั้นไม่มีอะไรกินแล้วนะเนี่ย อ่ะ เนื้ออะไรเนี่ย pork chop อ๋อ เนื้อหมู มี raw iron อยู่ ไม่รู้ว่ามันเผา เอ้ย มันเผาได้นี่หว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอย่างนี่เสร็จสักอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมจะลองเผาดู ฮึบ เอาออกก่อน มา ลองเผาดูดิ ว่าแต่มันเผาได้เหล็กกี่ก้อนน่ะ น่าจะได้ก้อนเดียวนะผมว่า ได้ก้อนเดียวว่ะ ได้เหล็กมาแล้วก้อนเดียว ก้อนเดียวนี้ เดี๋ยวมาดูนะ ก้อนเดียวนี้เราทำ อะไรได้มั่งอ่ะ โอ้โห นี่ไง steel iron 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 ใช้3ก้อน ผมเสี่ยงลงไปขุดอีกได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ไหวเลยว่า เมื่อกี้แทบตาย คือน้ำลึก เราดำน้ำไม่ทันนะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวขอไปทิ้งไอ้นี่ก่อน คือมันไม่ค่อยได้ใช้แล้ว นี่อันไม้อะ เททิ้งไปแล้ว มา เรา ดำน้ำลงไปเอาเหล็กอีกสักหน่อยดีกว่า เผื่อว่าจะได้อีกสัก2 ก้อนนะ โหถ้าได้ ไอ pickaxe เหล็กนี่ก็สบายเลยอะ ขุดได้เร็วหน่อย ตรงนี้แหละใช่ไหม โอ้ย มาเรามาถึงแล้ว เราจะดำน้ำลงไปใหม่นะครับ ฮึบ ไหนล่ะ ได้มาอันหนึ่ง โอเค ขอกิน เนื้อแกะย่าง อิ่มแล้ว อีกรอบฮะ3ก้อนได้1อันพอดีฮึบ เมื่อกี้หาไม่เจอ งงอยู่เมื่อกี้ ขออีกรอบแล้วกันฮึบ เย้ โอ้โห ได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้โอ้โห เยี่ยมเลยมา เราไปทำดีกว่า โอ้ยได้มาแล้ว เฮ้ยแล้วถ่านมีพอไหมเนี่ย เอาไปเผาก่อนเดี๋ยวมืด เฮ้ยบ้านอยู่ไหนตอนนี้เมาน้ำ <laughs> เมาน้ำหมดแล้วตอนนี้เฮ้ยบ้านเราอยู่ไหนแล้วเอา เฮ้ยเดี๋ยวเอาหาบ้านไม่เจอตายแล้วเอาเฮ้ย เฮ้ย เราขึ้นมาทางนี้บ้านเราอยู่ไหน เฮ้ย ขึ้นมาผิดทางเหรอนี่ไงเราขึ้นมาเอาแล้วหาบ้านไม่เจอเหรอเฮ้ย เอา บ้านอยู่ไหน เอาแย่แล้วหาบ้านไม่เจอฮ่าบ้านผมอยู่ไหนอะ เฮ้ยหลงทางได้ไงเนี่ย ลงน้ำจนเมา น้ำอ่ะเฮ้ย หาบ้านไม่เจอ แย่แล้ว อ้ายบ้านผมอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน เฮ้ยเราจะนอนไหนเนี่ยโอ้ยอยู่นี่โอ้โหเราไปก็วิ่งไปทางโน้น บ้าเอ้ย มา เข้าบ้านก่อน จังหวะนี้เราเข้าบ้านก่อนนะ มันจะมืดแล้วด้วยเดี๋ยวกลางคืนเราไม่นอนนะเราจะไปขุดเหมืองโดยใช้ pickaxe เหล็กที่ได้มา เฮ้ยถ่านหมดอ้าวเราจะเผาเหล็กยังไงเนี่ยเฮ้ยเหลือ2อันพอดี ดีเลยอ่ะเผาไปเลย เย้เสร็จแล้วแร่เหล็กนะฮะเรามี3ก้อนแล้วครับ3ก้อนนี้ก็สามารถทำได้แล้วนะนี่ไง iron โอ้โห damage ตั้ง เอามันต่างกันแค่1เองเหรอ อ่ะ1ก็เอาเว้ยเฮ้ย มา ขอลองใช้หน่อยอุ้ยดีใจอยากลองมาลงไปเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ไงบันไดที่เราทำ รึบได้ pickaxe เหล็กแล้วขุดเหมืองสบายละทีนี้ มา เราขุดไปทางไหนบ้างเลยฮะ นู่นอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โหเหมือนจะมืดแล้วมาลองหน่อยสิละกัน โอ้โหไวกว่าเร็วกว่าฟินกว่า <laughs> ใช้ฟินด้วยเว้ย มือเยี่ยมเลยมาขุดไปเรื่อยฮะโอ้โหอย่างไวอ่ะ ประหยัดเวลาได้เยอะนี่ถ้าเราได้ แบบที่ดีกว่านี้ก็จะเร็วกว่านี้ดินี่ไงเจอถ่านแล้วโว้ มีถ่านอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะโอ้ยเยี่ยมเลยเอาละเราจะขุดลึกลงไปเรื่อยๆถ้าเราขุดยิ่งลึกมันก็จะยิ่งเจอของดีใช่ไหมยิ่งลึกยิ่งดี เรียบร้อย เฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วตรงนี้ วางนี่วางไฟหน่อยหุ้ยมีถ่านเต็มเลยพี่ดานโอ้เยี่ยมเลยโอ้ถ่านเยอะมากเก็บฮะโอ้ รอดตายแล้ว หุยเต็มเลยถ่านอ่ะ หุยมันอยู่ข้างบนนู่น โอ้โห ถ่านเน้นๆนะถ่านเน้นๆ หุย ขึ้นหน่อยดิปึ๊บ หุยโดดปึ๊บ ขอขึ้นมาเก็บถ่านก่อน โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะฮะอย่างเยอะฮะท่านผู้ชมฮะ หมดแล้ว หมดแล้วว่ะ มาลงดีกว่าหมดแล้วลง โอเคเราจะขุดลึกลงไปต่อนะครับ เผื่อว่าจะเจอของดี เขาว่ากันว่าเหล็กจะอยู่ใต้ดิน ยิ่งลึกยิ่งเจอ <laughs> ประเด็นคือผมจะเจอไหมเนี่ย โอ้ถ้าเจอเพชรนี่ เยี่ยมยอดบรอดเลยนะ <laughs> อะไรคือเยี่ยมยอดบรอดวะเฮ้ยนี่ลงดินลงดินหน่อยโอ้ยจะพังแล้วอ่ะทำไมพังโคตรไวจังมา โอ้โหแต่มันก็ไวอยู่นะ ดูดิดูดินี่ โอ้ยใช้จะพังแล้ว เฮ้ย เจอแต่ถ่านครับผม ไม่เจออย่างอื่นเลย เจอถ่านมาพังเรียบร้อยโอเคไปดีกว่า โอ้ยขุดได้ลึกอยู่นะ เอ้ยเห็นไหม เหมืองเรา ไอ้บางคนก็สงสัยทำไมไม่ลงไปหาในถ้ำเพราะว่าเราไม่ต้องขุด ประเด็นคือผมอยากได้หินไง ผมฟาร์มหินไปด้วยในตัวไงผมเลยขุดอย่างนี้ เพราะว่าผมจะใช้หินในการสร้างบ้านโอ๊ยตก ผมจะใช้หินในการ สร้างบ้านนะ ผมเลย ลงไอ้ทำไมตกวะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้ขึ้นได้ทำไมรอบนี้มันขึ้นยากจังแฮะ มดติดอะไรหรอ เอ้ยวางตรงนี้สักก้อนหนึ่งแล้วกัน เปลือก มา เฮ้ยมืดพอดีฮะ โอ้ข้างนอกมีซอมบี้ด้วยอย่าออกไปเลย โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบเลยครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยและสำคัญที่สุดก็คือช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ๊ยทำไมมันตีข้ามประตูไม่ได้แฮะ <laughs> มองหน้าซอมบี้แล้วก็นอนกันครับ